งานวิจัยพบว่าการหายใจเข้าออกลึกๆ ส่งผลดีต่อสุขภาพกายและใจหลายด้านเลยทีเดียวว่าจะเป็นการคลายความเครียดนะคะ
ไม่ว่า
ในการศึกษาในมหาวิทยาลัยพบว่านักศึกษาที่ได้เข้าคอร์สฝึกหายใจเข้าออกลึกๆเนี่ยจะรู้สึกซึมเศร้าน้อยลง กังวลน้อยลง แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์น้อยลงด้วยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนกลุ่มอื่นๆ การหายใจเข้าออกลึกๆเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟินค่ะ ซึ่งสามารถลดความรู้สึกเจ็บปวดได้ แม้การถอนหายใจง่ายๆเพียงครั้งเดียวยังช่วยคลายความตึงเครียดให้ร่างกายเลยใช่ไหมคะแล้วก็ยังช่วยปรับการทำงานของสมองให้ดีขึ้นนะคะ
และ
แค่เราหายใจลึกๆเป็นเวลา ห้า วินาที และหายใจออกยาวๆ ห้า วินาทีนะคะ รวมทั้งหมด สิบ นาทีต่อวันเลยนะคะ สัปดาห์ละ หก ครั้ง เป็นเวลานาน หก สัปดาห์เนี่ย มีงานวิจัยพบว่าเอ่อสามารถทำให้สมองเนี่ยคิดเร็วขึ้นและทำคะแนนได้ดีขึ้นในการทดสอบคณิตคิดเร็วค่ะช่วยบรรเทาโรคเรื้อรังต่างๆได้อีกด้วยนะคะ
ยัง
เช่นมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่าเทคนิคการหายใจแบบสลับข้างจมูกซ้ายและขวาเป็นเวลา สิบ นาทีเนี่ยสามารถช่วยลดความดันโลหิตในผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงด้วยนะคะผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็ได้รับการฝึกการหายใจเข้าออกลึกๆเป็นเวลา
และ
สาม เดือนมีค่า บี เอ็ม ไอ ลดลงนะคะ และยังมีค่าน้ำตาลในกระแสเลือดหลังรับประทานอาหารที่ลดต่ำลงด้วย เทคนิคการหายใจอย่างผ่อนคลาย สามารถทำให้การนอนหลับของผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามีคุณภาพมากขึ้น และยังช่วยลดอาการการอักเสบหรือติดเชื้อได้ด้วยนะคะ และยังมีประโยชน์อื่นๆอีกนะคะ เช่นเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ เพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกายด้วยนะ ขจัดสารพิษ ออกซิเจนเนี่ย เวลาเราหายใจเข้าไปเพิ่มมากขึ้นนะคะ ร่างกายของเรามันจะปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ และสารพิษอื่นๆได้มากขึ้นอีกเช่นกัน ยิ่งเราสูดอากาศออกซิเจนเข้าไปมากเท่าไหร่นะคะ ร่างกายของเราก็จะขจัดสารพิษได้ดีขึ้นเท่านั้นนะคะ ยังทำให้ระบบการย่อยของเราทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะ เรามาเริ่มฝึกการหายใจเข้าออกลึกๆกันเลยดีกว่านะคะ อย่างเช่นนี้เลยค่ะ การยืดเส้นยืดสายอาบแดดตอนเช้า แล้วก็ฝึกลมหายใจเข้าออกค่ะ